สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับผมช่องอ๊อด ดั๊มซิ่งนะครับ นี่วันนี้พามาดูแต่เช้าเลย พามาดูครับ ลงสีจริงเสร็จแล้วนะ กำลังลงสเล็กครับ กำลังเคลือบเงาอยู่นะ มันหยดวะ
น้ำนี่แหละ
อ๋อ
มาจากเต้นนี่บอก
เต้นอะไรเต้นโดนแดดแต่เช้า
ประมาณตู้
กี่ตัว
น้ำ
น้ำ
ใช่ไหม
ใช่มีคนสลัดดูเปล่าดูแล้ว ถ้าไม่ใช่น้ำมันไหลเลย
ต้องแก้หน่อย ขัด จากนี่แหละผ้าใบนี่แหละน้ำค้าง
เลือดครั้งเนาะ
น้ำค้างมันก็สะบัดลงมาเนอะ ว่าฟอร์ดเอง สูดเข้าไป
เป็นเครื่อง
เงาวับเลยเนาะ
อยู่นี่อีก มา <laughs> เดี๋ยวก็ดึงดาวอีก <laughs>
มันอุ้มเฮ้ย
อุ้มเฮ้ย
ดูวิ่งดินปีนี้คุณปู่ไม่ขนดินนะเดี๋ยวเปื้อน
อ๋อนี่เจ้าแง่สักไข่
โอ้ไม่กล้าใส่ดินนอกปีนี้นะเอาไปจอดโชว์ไว้หน้างาน
จอดขายใช่ไหม
จอดโชว์ไว้หน้างานเฉยๆเนี่ย ให้พวก YouTube มาถ่าย
เออกูดูคุณปู่ดิ
ไม่ต้องใส่เลยดินเปื้อน
พอแล้วเจียงเล็กเกอร์ พอ
ลงสามรอบ สามรอบ
พอก็พอ โอ้สวยใสเหมือนกันเนาะนี่คุณลุงฟ้าใส
ตั้งชื่อใหม่
คุณลุงฟ้าใสเนาะ
ฟ้าใสไรเดอร์
เกือบจะไม่พอแล้วนี่แต่ว่าเคลือบในกระบะนะไอ้หัว
สวยนะสี เงาวับครับ
ไม่เท่าไหร่
เครื่องหัวสวย
สั่งสติ๊กเกอร์ยังสั่ง
ต้องไป
ไปสั่ง ตัดสติ๊กเกอร์มาใส่ แล้วก็เคลือบทับไว้อะจะได้สวย
สวยเลยถ้าได้เบรกก่อน
ไปแปะก่อนแล้วเคลือบทับ ทนด้วยครับ
ได้สติ๊กเกอร์ได้
ไม่รู้แล้วเรืออ่ะตัวเดิมๆมันมีไหม
สิ่งเลย
สติ๊กเกอร์เดิมๆมันนะ
ใช่เดินมาล้างมือ
ลอยน้ำนะ
ที่รุดว่าเหมือนกันเป๊ะเลย
ว้า เอาหน้า
โอ้ทำมาใหม่
ก็มองหมดแล้วตรงนั้นขายสีขยะหมดแล้ว หัวยาวนะ
นั่นมันออก
เอาไปชุบ <laughs> ชุบไม้มันคลาสสิกคลาสสิกเหรอ
ให้ถุงลอตเตอรี่งวดนี้ก่อน
เออ เออ เอาเกาญี่ปุ่นเลยนะ
หาง่ายเนาะหัวยาว
ทำ
อย่างเดียว
เนาะ สั่งซื้อเลสสั่งเลเซอร์ตัดนะ เอาทรงไหนเอา ให้เขาตัดให้
ได้แต่บางคนก็ ดูราแล้ว กับขากระจก
จอจาน โอ้
ออกไหม
หน้าจงอางน่าจะ อัดสีดำสวยๆเนาะ ฝากระโปรงสีดำ บนหลังคากางเกงสีดำ
เออมะพร้าวปอกพูดง่ายขนาด กินน้ำมะพร้าวไหมช่าง มีเนื้อด้วยครับ
สวยนะสีคุณปู่เงาวับครับ ตรงนี้ลงเคลือบเงาไปแล้วนะ นี่ ขาดำยิงหลังเนาะ
ปกที่ ขนาดที่นาน
นี่ ตามคำขอครับมาอัปเดตให้ดูนะ ฝีมือจัดนะช่างพงนะครับ เงาวับ
เข้าไป
เดี๋ยวรถเราจ้ำ
ทางอ่ะ
เออก็เข้าไปเลยเข้าไปเลี้ยวไปฝั่งตะวันออกก็ไปจอดรอตรงนั้นครับ
ไม่มันตัดอะไรเกียร์เท้ ที่ส่งเฟซผมวะ เดี๋ยวออกน้ำแน่
รอเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ เอาจนเสร็จครับ ประกอบ ทำสีทุกอย่างเสร็จนะ ออกมาหล่อขนาดไหนเรามารอชมครับ คุณปู่โฉมใหม่เลยนะ วิ่งวิ่งไปนี่รับประกันนะครับ รับประกันความมันเลยนะ หลังจงอางนะครับ น้องฟอร์ดเมื่อไรจะออกไปนี่ อะไรออกไปคนข้าวนี่ เอาครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อด ดั๊มซิ่งนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ สวัสดีครับ